คีรีราษฎร์ และท่านกำนันวีรพันธ์ มังกรอัศวะกำนันตำบลคีรีราษฎร์ ซึ่งเป็นเจ้าภาพในการจัดงานปีใหม่ม้งประจำปีนี้นะครับ ท่าน ผู้อำนวยการสำนักงานท่องเที่ยวและกีฬาจังหวัดตาก ท่านเลขานายก องค์การบริหารส่วนจังหวัดตากและทีมงาน องค์การบริหารส่วนจังหวัดตากทุกท่าน ท่านสมาชิก องค์การบริหารส่วนจังหวัดตากทั้งสี่ท่าน ท่าน นายก องค์การบริหารส่วนตำบลรวมไทย ท่านกำนันตำบลรวมไทย ของตำบลรวมไทยรวมทั้งอำเภอพบพระ ในส่วนของจังหวัดตากที่เคารพรักทุกท่านนะครับ ผู้สื่อข่าว นะครับสื่อมวลชนทุกแขนงนะครับ ขออนุญาต เรียน ให้ให้ทราบอย่างนี้ครับ
ตำบลคีรีราษฎร์กำนันตำบลรวมไทยนะคะ ดิฉันนางสาวปณิตาจันทวรโชติค่ะ เลขานายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดตาก ได้รับมอบหมายจากท่านนายก ณัฐวุฒิ ทวีเกื้อกูลกิจ นายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดตากนะคะ ให้มาร่วมแถลงข่าวในวันนี้ องค์การบริหารส่วนจังหวัดตาก ในฐานะองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นขนาดใหญ่ในจังหวัดตาก โดยการนำของนายณัฐวุฒิ ทวีเกื้อกูลกิจ นายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดตาก ได้เล็งเห็นถึงความสำคัญของความหลากหลายทางชาติพันธุ์ ซึ่งมีชนเผ่าต่างๆ ที่ตั้งถิ่นฐานในจังหวัดตาก จึงได้ร่วมกับองค์การบริหารส่วนตำบลคีรีราษฎร์ อำเภอพบพระ จังหวัดตาก จัดทำโครงการร่วมสืบสานประเพณีวัฒนธรรมชนเผ่าม้งประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบหก ระหว่างวันที่ ยี่สิบสาม ถึง ยี่สิบเก้า ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ณ สวนสาธารณะเกาะกลาง ตำบลคีรีราษฎร์ อำเภอพบพระ จังหวัดตาก
อาวุโสอำเภอพบพระ ท่านผู้แทนท่านนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดตาก ท่าน นายกอบตคีรีราษฎร์ท่านนายกอบตรวมไทยพัฒนา ท่านกำนันตำบลรวมไทยพัฒนา ท่านกำนันตำบลคีรีราษฎร์นะคะ ท่านสจอำเภอพบพระ ท่านหัวหน้าส่วนราชการ ท่าน ผู้นำชุมชนนะคะ ท่านพี่น้องสื่อมวลชน และท่านผู้มีเกียรติทุกท่านดิฉันธมลวรรณเจริญวงศ์พิสิทธิ์ผู้อำนวยการการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยสำนักงานตาก ก็เป็นหน่วยงานหนึ่งที่มีหน้าที่ในการส่งเสริมการตลาดและประชาสัมพันธ์การท่องเที่ยวของจังหวัดตากนะคะ ก็ยินดีที่ได้ร่วมงานการจัดงานปีใหม่ม้งซึ่งเราได้ร่วมงานปีใหม่ม้งมาเป็นเวลาหลายปีนะคะ ซึ่งก็เป็นที่ทราบกันดีว่าได้ไม่มีการจัดงานมาเกือบสามปีเต็มๆนะคะ ซึ่งปีนี้ปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ได้มีการจัดงานขึ้นก็ถือว่าเป็นนิมิตหมายที่ดีนะคะ ที่จะเป็นการกระตุ้นส่งเสริมการท่องเที่ยว ซึ่งจะเห็นได้ว่า ในช่วงตั้งแต่ต้นปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะคะ เริ่มมีกระแสการเดินทางของนักท่องเที่ยวเดินทางมาท่องเที่ยวในพื้นที่ของจังหวัดตากเพิ่มมากขึ้น ประกอบกับจังหวัดตากเรามีความสวยงามทางภูมิทัศน์ มีภูมิอากาศที่ดีนะคะ แล้วก็มีการท่องเที่ยวเชิงเกษตร มีแหล่งท่องเที่ยวที่น่าสนใจ แล้วก็ที่สำคัญเรียกว่างานปีใหม่ม้งถือว่าเป็นงานประจำปีที่สำคัญของจังหวัดตากที่นักท่องเที่ยวมุ่งหวังที่อยากจะมาเที่ยวชมนะคะ การท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยก็ได้ร่วมสนับสนุนการจัดงานในครั้งนี้นะคะ ก็คิดว่ากิจกรรมครั้งนี้นักท่องเที่ยวจะได้สัมผัสความเป็นวิถีวัฒนธรรมของชนเผ่าม้งนะคะ ได้เห็นวิถีที่น่ารัก ได้ได้ชมการแต่งกายนะคะ ของชาวม้งชมการแสดงแล้วก็วิถีการกิจกรรมต่างๆ โดยเฉพาะการโยนลูกช่วงที่นักท่องเที่ยวอยากจะมาเห็นตรงนี้นะคะ ก็เป็นส่วนหนึ่งในการกระตุ้นส่งเสริมให้เกิดการท่องเที่ยววิถีวัฒนธรรม แล้วก็การท่องเที่ยวในเรื่องของการท่องเที่ยวเชิงประสบการณ์นะคะ นักท่องเที่ยวจะได้เห็นสัมผัสต่างๆนะคะ นี่ก็คือส่วนหนึ่งที่เราจะส่งเสริมในเรื่องของเมนูประสบการณ์การท่องเที่ยว ให้เห็นว่าเมืองไทย Amazing ยิ่งกว่าเดิมนะคะ โดยเฉพาะที่อำเภอพบพระเรามีสิ่งอำนวยความสะดวกนะคะ ที่นักท่องเที่ยวมาท่องเที่ยวในงานปีใหม่ม้งตั้งแต่วันที่ ยี่สิบสาม ถึงวันที่ ยี่สิบเก้า ธันวาคมนี้นะคะ นอกจากได้เห็นงานวิถีที่น่ารักในบริเวณงานที่เกาะกลางน้ำแล้ว นักท่องเที่ยวยังสามารถที่จะท่องเที่ยวยังแหล่งท่องเที่ยวใกล้เคียงนะคะ ไม่ว่าจะเป็นชมวิถีของชนเผ่าม้งนะคะ แล้วก็การท่องเที่ยวเชิงเกษตรนะคะ แล้วก็วิถีของการทอผ้าใหญ่กันชง ซึ่งก็ถือว่าเป็นเอกลักษณ์ของพื้นที่ที่นี่นะคะ แล้วนอกจากนั้นเรายังมีแหล่งท่องเที่ยวที่สวยงาม ไม่ว่าจะเป็นไร่สวนเกษตรต่างๆ แล้วก็ไร่เตยวันไร่ต่างๆที่อยู่ในพื้นที่นะคะ ทั้งแมคคาเดเมีย ซึ่งช่วงนี้ก็ถือว่าเป็นโอกาสดีนะคะ ที่ผลผลิตทางการเกษตรได้ออกผลผลิตมาให้นักท่องเที่ยวมาท่องเที่ยวได้มาชิมมาช็อปมาใช้จ่าย โดยเฉพาะที่พลาดไม่ได้การแต่งชุดม้ง เรียกว่าน่ารักที่สุดในโลกเลยนะคะ ก็ต้องอยากจะให้นักท่องเที่ยวได้มาสัมผัสเป็นเมนูประสบการณ์ที่ยิ่งใหญ่ เรียกว่า สามร้อยหกสิบห้า วันเราเที่ยวพบพระได้ทั้งทุกทุกวันนะคะ ก็เป็นส่วนหนึ่งที่การท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยก็ขอเชิญชวนนักท่องเที่ยวที่จะมาท่องเที่ยวในพื้นที่ของจังหวัดตากพลาดไม่ได้นะคะ ยี่สิบสามถึงยี่สิบห้า ธันวาคม เอ่อ ยี่สิบสามถึงยี่สิบเก้า ธันวา ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ซึ่งในช่วงนี้ก็จะเป็นช่วงของเทศกาลคริสต์มาสด้วยนะคะ ก็จะเป็นส่วนหนึ่งในการท่องเที่ยวอย่างมีความสุขในการท่องเที่ยวโดยเฉพาะตอนนี้อากาศเริ่มเย็นแล้วนะคะ ก็ขอเชิญชวนท่าน นักท่องเที่ยวทุกท่านนะคะ แล้วก็ประชาชนชาวจังหวัดตากและจังหวัดใกล้เคียงเดินทางมาท่องเที่ยว แล้วก็มาร่วมงานปีใหม่ม้งประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ที่สวน ที่สวนสาธารณะเกาะกลางน้ำอำเภอพบพระจังหวัดตากนะคะ ก็พบกันนะคะในวันที่ ยี่สิบสามถึงยี่สิบเก้า ธันวาคมนี้ค่ะ ขอบพระคุณค่ะ
เพณีวัฒนธรรมปีใหม่ม้งประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ในปีนี้นะครับ งานในปีนี้ ก็เป็นงานที่ยิ่งใหญ่นะครับเพราะว่า งานจะเริ่มตั้งแต่วันที่ ยี่สิบสาม ถึง ยี่สิบเก้า ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะครับ ในภาค กลางวันนะครับ ก็ มีการ ละเล่นของ โยนช่วงของคู่บ่าวสาวนะครับ กิจการใน กิจกรรมก็ กิจกรรมของ สาวงามมิสมงตากผลิตภัณฑ์สิ่งทอผ้าใยกัญชงกลุ่มของกลุ่มแม่บ้าน การประกวดแฟชั่นโชว์ของกลุ่มแม่บ้านนะครับ ตั้งแต่ชุด อดีตมาปัจจุบันแล้วก็ชุดประยุกต์นะครับ แล้วก็การประกวด นักร้องแดนเซอร์ต่างๆนะครับ แล้วก็มีของที่ระลึกนะครับจากชนเผ่านะครับ มากมายนะครับโดยเฉพาะในงานก็มีบ้านจำลอง สื่อสารถึงวิถีชีวิตการเป็นอยู่ของชนเผ่าม้งไปด้วยนะครับ ในภาคกลางวันก็จะมี กิจการ กีฬานะครับกีฬาพื้นบ้านเช่นยิงหน้าไม้ การตีลูกข่างนะครับ แล้วก็มีการ ประกวดวัวสวยงามนะครับ ในภาคกลางคืนนะครับก็จะมีนักร้อง จากต่างประเทศและก็ภายในประเทศนะครับมากมายนะครับ มีการแสดงของ นักแสดงนะครับแล้วก็ มิสสาวสาวงามนะครับมิสมงตากนะครับก็ มาประกวดในงานครั้งนี้นะครับจำนวนยี่สิบท่านนะครับ ในงานก็จะมีกิจกรรมมากมายนะครับโดยเฉพาะ ซุ้ม การแสดงผ้าทอยากันโชว์ของกลุ่มแม่บ้านนะครับของตำบลคีรีราษฎร์มากมายนะครับก็เชิญชวนนะครับนักท่องเที่ยว มาเที่ยวแล้วก็มา ซื้อของที่ระลึกในกลุ่มของแม่บ้านนะครับได้นะครับและก็ในงานมีมากมายนะครับโดยเฉพาะในงานการจัดงานปีใหม่ม้งในปีนี้นะครับก็ถือว่ายิ่งใหญ่นะครับในพิธีเปิดในวันที่ ยี่สิบสาม เวลา สิบโมงณเกาะกลาง สาธารณะกลางน้ำตำบลคีรีราษฎร์นะครับก็ นักแสดงจำนวนสามร้อยกว่าท่านนะครับก็ถือว่ายิ่งใหญ่มากนะครับก็เชิญชวนนะครับนักท่องเที่ยว มาเที่ยวมาชมนะครับสินค้าต่างๆแล้วก็มาชมการละเล่นของชนเผ่า ไม่เท่านั้นนะครับ นอกงานก็จะมีแหล่งท่องเที่ยวนะครับบ้านม่วงหมอตะวัน แล้วก็ มี การท่องเที่ยวเชิญวัฒนธรรมเช่นกลุ่มแม่บ้านจะมี บ้าน สิ่งทอนะครับผ้ากันชงใยกันชงนะครับให้ชมนะครับแล้วก็มีไร่เชิงการเกษตรเช่น แปลงอะโวคาโดนะครับของ วันพลากรหรือว่าแปลงอะโวคาโดมากมายในพื้นที่ตำบลคีรีราษฎร์นะครับก็เชิญชวนนะครับท่านเที่ยวในงานแล้วก็ท่านยังได้เที่ยวใน ภาค เชิงวัฒนธรรมแล้วก็เชิงเกษตรนะครับก็ ขอเชิญชวนนะครับปีนี้ยิ่งใหญ่แน่นอนนะครับครับ
เรื่องของความเป็นมาของการละเล่นปีใหม่ม้งนะครับ ซึ่งเป็นประเพณีที่สืบต่อกันมาโดยช้านานนะครับ ซึ่งเป็นการเฉลิมฉลองหลังจากที่ได้มีการเก็บเกี่ยวในเรื่องของพืชผลทางการเกษตรเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็จะเป็นการละเล่นเพื่อความสนุกสนาน และมีการเรียกขวัญ ในแต่ละปีนะครับ ซึ่งทุกๆครั้ง หลังการเรียกขวัญคือแรมสามสิบ นะครับ ก็ขึ้นหนึ่งค่ำเดือนสองก็จะเป็นการเฉลิมฉลองในเรื่องของปีใหม่นะครับ ซึ่งในปีนี้ตรงกับวันที่ ยี่สิบสาม ถึง ยี่สิบเก้า ซึ่งความเชื่อของตรงนี้ ชาติพันธุ์ม้งจะนับตามปฏิทินจันทรคตินะครับ ก็ไม่ได้นับตามวันที่ในรอบปี ก็นำเรียนอย่างนี้ให้กับพี่น้องประชาชน พี่น้องสื่อมวลชนทุกท่านได้รับทราบนะครับ และในการจัดงานนี้นะครับ เป็นการจัดงานร่วมระหว่าง ตำบลคีรีราษฎร์และตำบลรวมไทยสลับกันไปมาอย่างนี้เป็นมาโดยตลอดนะครับ เป็นความร่วมมือที่ มีการจัดงานแล้วก็มีสานสัมพันธ์ที่ดีในพื้นที่ตลอดมาครับ และสิ่งสำคัญที่สุดนะครับ อยากจะนำเรียนให้ความมั่นใจให้กับพี่น้องนักท่องเที่ยวนะครับ พี่น้องประชาชน ที่จะเข้ามาร่วมกิจกรรมหรือร่วม ดูงานนะครับ ยืนยันในเรื่องของความปลอดภัยว่า ในฐานะฝ่ายปกครองท้องที่ของตำบลคีรีราษฎร์ พวกเราพร้อมที่จะมาให้ความ ปลอดภัยให้แก่นักท่องเที่ยวนะครับ ผู้เข้าชมงาน โดยการทำงานจะร่วมประสานงานระหว่างเจ้าหน้าที่ตำรวจทหารปกครองนะครับ และที่สำคัญกว่านั้นนะครับ มีการใช้สื่อในเรื่องของเทคโนโลยีเข้ามาช่วย ในเรื่องของกล้องวงจรปิดตามจุดเสี่ยงนะครับ ซึ่ง ให้ความมั่นใจแก่นักท่องเที่ยวว่าทุกท่านเข้ามาท่องเที่ยวในพื้นที่ เกาะกลางน้ำแห่งนี้จะได้รับความปลอดภัยสูงสุดกับชีวิตและทรัพย์สินของท่านนะครับ ขอให้ท่านมาเที่ยวด้วยความสนุกสนาน เที่ยวด้วยความบันเทิงใจนะครับ ขอกราบเรียนเชิญนะครับ พี่น้องประชาชนทุกๆท่าน นักท่องเที่ยวทุกๆแขนงนะครับ ได้มีโอกาสยังไงก็ขอเชิญชวนตั้งแต่วันที่ ยี่สิบสาม ถึงวันที่ ยี่สิบเก้า นะครับ อยากให้ทุกท่านเข้ามาชมงานนะครับ เพราะเราขาดกิจกรรมดีๆ อย่างนี้มาเป็นระยะเวลา สอง ปี ด้วยสถานการณ์การระบาดของโรคโควิด แต่ในปีนี้ ทางองค์การบริหารส่วนตำบลคีรีราษฎร์ ร่วมกับผู้นำท้องที่กำนันผู้ใหญ่บ้านในตำบลนะครับจะช่วยกันทำงานตรงจุดนี้เพื่อความสนุกสนานให้แก่พี่น้องประชาชนในพื้นที่และตำบลข้างเคียง ให้แก่นักท่องเที่ยวทุกๆท่านได้มาชมด้วยความเพลิดเพลินใจนะครับขอบคุณครับ